บุกทลายแก๊งไข่หวงเจ้าพ่อค้ายาไต้หวันเจ็ดตัวเด็ดที่ไต้หวันต้องการตัวที่สุด บุกรวบแก๊งไข่หวงขบวนการชาวไต้หวันสุดแสบสี่เจ้าพ่อยาเสพติดไต้หวัน หอบเสื้อผ้าข้ามน้ำข้ามทะเลแฝงตัวในประเทศไทยตั้งเป็นฐานทัพลำเลียงยาเสพติดส่งขายทั้งในไทยตาม เค ที วี ชาวจีนและส่งออกนอกทางเรือแผนประทุษกรรมสุดแนบเนียนซุกเพลารถตบตาการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่มาได้ หลายครั้งสุดซวยเจอของจริงบิ๊กป๋อพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจ มือหนึ่งปราบปรามยาเสพติดได้รับข้อมูลกรณีขบวนการยาเสพติดข้ามชาติก่อนสั่งการ ผู้การจ๋อพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสสบชน หัวหน้าชุดสอปสตำรวจที่ห้ามาเสริมทัพตามรอยกว่าสามเดือนจนทราบว่าเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดไต้หวัน ชื่อแก๊งไข่หวงพลตำรวจตรีธีรเดชส่งมือดีสะกดรอยจนถึงเซฟเฮาส์ลับในหมู่บ้านหรูกลางกรุง ฐานทัพบัญชาการรับส่งออกยาเสพติดของแก๊งไข่หวงชาวไต้หวัน ก่อนวางกำลังซุ่มโปร่งจนพบลางบอกเหตุเตรียมเคลื่อนย้ายของกลางลงเรือพลตำรวจเอกชินภัทร จับตาฤกษ์ยามดี สี่สิบ ภูลสวัสดิ์จังหวะได้สั่งลุยบุกเข้าตรวจค้นพบแท่งเพลารถนอนเกลื่อนเซฟเฮาส์ สิบสี่ แท่งก่อนลุยผ่าแท่นเพลาพบกัญชาและยาไอทะลักออกมาเพียบ บุกขยายผลต่อจนเจอรังผลิตแฮปปี้วอเตอร์ก่อนจับกุมผู้ต้องหาทั้งขบวนการได้ทั้งสิ้นกว่าเจ็ดคน ล้วนเป็นตัวเด็ดที่ทางการไต้หวันต้องการตัวพิสูจน์รีกรีมือหนึ่งของบิ๊กป๋อ ไว้ลายก่อนเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคม หกหก ที่จะถึงนี้ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนติดตามจับกุมตัว นายเฉินยู่หนิง เมื่อเชนยูนิ่ง อายุ สามสิบสี่ ปี นายหลี่ หมิงเจิ้น เมื่อ ลีมิ่งชาง อายุ ยี่สิบหก ปี จับกุมตัวได้ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งเก้า แขวงคลองสองตันนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นายเซิงเยี่ยน หมิง เม่อ เซง เยนมิ่ง อายุ สามสิบเอ็ด ปี นายหลินชอเฉิง เม่อ ลินเชเชง อายุ ยี่สิบสี่ ปี นายเฉินยี่เหวิน เม่อ เชน อีเหวิน อายุ ยี่สิบสาม ปี นายชูชุนเยน เม่อ ชูชุนเยน อายุ ยี่สิบสอง ปี ทั้งหกคนเป็นชาวไต้หวัน และนายอภิญญาอุดมอายุ ยี่สิบสี่ ปี จับกุมตัวได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสามสิบ ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมของกลางแท่งเหล็กเพลากลางรถบรรทุกจำนวน สิบเจ็ด แท่ง ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอซ์ จำนวน หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด กรัม กัญชาจำนวน สิบ กิโลกรัม เครื่องมืออุปกรณ์เพื่อตัดแปลงท่อนเพลาเพื่อใช้ซุกซ่อนยาเสพติด กว่า สิบห้า รายการยาไฟไฟจำนวน ยี่สิบเก้า เม็ด เครื่องปั่นใช้ผสมยาเสพติดจำนวน สอง เครื่องเคตามีนจำนวน สิบเจ็ด กรัม ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง แฮปปี้วอเตอร์ จำนวนหนึ่งชอง พลตำรวจเอกชินภัทรเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากช่าวงเดือนสิงหาคม หกสิบหก พลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจ ได้รับแจ้งจากสายลับ กลุ่มชายชาวไต้หวันสักลาย ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติสั่งการพลตำรวจตรีธีรเดช ส่งชุดสืบสวนนครบาลและนักเรียนสืบสวนคดีอาญา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สะกดรอยแก๊งชาวไต้หวันใช้แท่งเพลารถขนยาเสพติดข้ามชาติ จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มแก๊งชาวไต้หวันระดับราชายาเสพติดไต้หวันสี่รายโดยให้ชื่อแก๊งไข่หวง เนื่องจากผู้สั่งการรายใหญ่ชื่อไข่หวงอยู่ประเทศไต้หวัน โดยแก๊งผู้ต้องหาดังกล่าวได้ถูกทางการไต้หวันออกหมายจับตามล่าจึงหลบหนีมาอยู่ในประเทศไทย จากการตรวจสอบพบว่ามีการทำงานเป็นขบวนการโดยให้ทีมงานมาเช่าหมู่บ้านหรูใจกลางกรุงย่านกรุงเทพกรีฑาโอ โดยเช่าบ้านเดือนละ หกหมื่น บาทใช้เป็นพื้นที่ในการรับส่งออกยาเสพติด ใช้บริการรถจักรยานยนต์ขนส่งตลอดทั้งวัน ชุดสืบสวนจึงได้แผนนำวางกำลังซุ่มโปร่งแอบดูจนพบว่า มีซุกซ่อนแท่งเพลา สิบเจ็ด แท่งห่อแรปเตรียมส่งออกนอกไปนอกประเทศ ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ว่าจะมีการเคลื่อนย้ายแท่งเพลาไปขึ้นเรือขนส่งทางทะเลพลตำรวจตรีธีรเดชพร้อมทีมชุดสืบสวน นำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีที่เศษ ห้าร้อยสามสิบห้า ส่วน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบหก บุกเข้าเซฟเฮาส์บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งเก้า แขวงคลองสองต้นนุ่นเขตลาดกระบังจกรุงเทพมหานครพนายเฉินยู่หนิง เม่อ เชนยูนิ่ง และนายหลี่ หมิงเจิ้น เม่อ ลีมิ่งชาง อยู่บริเวณดังกล่าว ท่าทางมีพิรุธก่อนตรวจสอบท่อนเพลาดังกล่าวจากการตรวจสอบพบของกลางยาไอซ์และกัญชาร่วงออกมาจำนวนมาก และยังพบอุปกรณ์การเชื่อมเหล็กหินเจียและอีกหลายรายการที่มีไว้เพื่อตัดแปลงท่อนเพลาเพื่อใช้ซุกซ่อนยาเสพติดเพื่อส่งออกไปยังประเทศไต้หวัน จากการตรวจสอบขยายผลนายเฉินยู่หนิง เม่อ เชนยูนิ่ง หัวหน้าขบวนการก่อนนำพาเจ้าหน้าที่ไปบุกไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสามสิบ ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นที่กบดานของแก๊งไข่หวงที่ผลิตยาแฮปปี้วอเตอร์และใช้เป็นพื้นที่ปาร์ตี้ยา พบของกลางยาเสพติด ยาไอซ์ เคตามีน ไฟไฟและแฮปปี้วอเตอร์จำนวนหลายรายการรวมไปถึงของจำพวกซองเปล่า เครื่องปั่นเพื่อใช้ใส่ยาแฮปปี้วอเตอร์ในจำนวนมาก พบและจับกุมผู้ต้องหาในบ้านได้อีกกว่าห้าราย ขณะพยายามวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ขึ้นชั้นพบเพื่อทำลายพยานหลักฐานในบ้านพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรอง ผู้บัญชาการตำรวจและพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการนเดินทางมาควบคุมขยายผลด้วยตัวเองก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนบชปส.ดำเนินคดีตามกฎหมายสอบสวนนายเฉินยู่หนิง เม่อ เชนยูนิ่ง หัวหน้าขบวนการแก๊งไข่หวง ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าเมื่อเจ็ดเดือนก่อน ตนได้ถูกตำรวจไต้หวันจับกุมที่ประเทศไต้หวันและออกข่าวดังเพราะเป็นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ แต่ได้จ้างทนายสู้คดีและประกันตัวออกมาก่อนจะหนีออกนอกประเทศไต้หวันด้วยการแอบขึ้นเรือสินค้าเป็นเวลากว่า สิบห้า วัน จนถึงประเทศกัมพูชาจากนั้นจึงค่อยเดินทางเข้ามาตั้งฐานทัพใหม่ในประเทศไทย จนทางการไต้หวันได้ออกหมายจับและตามล่าตน โดยปัจจุบันตนมาตั้งฐานทัพที่ประเทศไทยและอยู่ระหว่างค้นหาวิธีการที่จะส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศไต้ หวันโดยมีผู้ร่วมขบวนการชื่อว่าเสี่ยวพ่างซึ่งอยู่ในประเทศไต้หวันและคอยรอรับยาเสพติดจากตนที่ส่งไปจากประเทศไทย ตนได้เห็นจากข่าวเรื่องการลักลอบขนส่งยาบ้าและเฮโรอีนโดยทำการผ่ายัดลงไปในเพลารถและเชื่อมเพื่อปกปิด ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้โดยง่ายจึงลองนำมาใช้โดยตนนั้นได้ขับรถไปซื้อเพลารถที่จังหวัดชลบุรี โดยยาเสพติดที่หามานั้นซื้อมาจากเพื่อนชาวไต้หวันซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวนหนึ่งกิโลกรัม ในราคา สองแสนสามหมื่น บาทและซื้อกัญชามาจากร้านค้าทั่วไปในกรุงเทพมหานครจำชื่อร้านไม่ได้โดยซื้อมาจำนวน สี่สิบ กิโลกรัมในราคา เจ็ดหมื่น บาทโดยจะชำระเงินกันผ่านช่องทางแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีสกุลเงิน ยู เอส ดี ที หลายแอปพลิเคชันหากหลุดรอดไปได้จากขายได้สิบเท่าเพิ่มเป็น เจ็ดแสน บาท หากนำไปแบ่งขายได้ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทด้านพลตำรวจตรีธีรเดชกล่าวว่าคนร้ายกลุ่มนี้เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกแก๊งขนส่งยาเสพติดข้ามแดนรายใหญ่ที ไม้เอดอ่างการประเทศไต้หวันต้องการตัวจากการขยายผลหัวขบวนการรายนี้ถูกตามล่าจากทางการไต้หวัน จึงหลบหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติเพื่อกบดานและใช้ประเทศไทยเป็นฐานสร้างเครือข่ายในการขนส่งยาเสพติดกลับไปยังประเทศไต้หวันและล่าสุดแก๊งนี้กำลังทดลองเพื่อส่งออกยาไอซ์แต่ทำไม่สำเร็จถูกจับกุมเสียไก่ โอนหลังปฏิบัติการนี้ทางการเจ้าหน้าที่ไต้หวันได้ประสานงานมาที่พลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจ ในทันทีเพราะผู้ต้องหาในขบวนการนี้เป็นที่ต้องการตัวของทางการไต้หวันเป็นอย่างมาก ซึ่งเราจะขยายผลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไต้หวันให้ถึงที่สุด เพราะปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงระดับชาติที่หยั่งรากฝังลึกในสังคมไทยและมีแนวโน้มทวีความรุนแรง ลงเพิ่มขึ้นมากซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจ ได้มอบนโยบายในการแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระเร่งด่วนลำดับแรกและสั่งการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดทุกมิติและขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหากมีเบาะแส สามารถแจ้งได้ที่ เฟซบุ๊ก เพจสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง